ลูกจำได้พี่น้องเออ ยุ่มว่านนี่
หวานมากไหม
ว่านมาก
โลกี่บาท
โล30นี่พี่น้องเออ
ยุ่มร้อยไหม
ยุ่มแบงแปรงโอ้พี่ชายสีส้ม <laughs> ตัวเดียวห้าว่าเกี้ยวกล่าวยุ่มแดงแปลง ยุ่มเป็นสีส้มนะครับว่านเจี๊ยบ
ยุ่ม ยุ่มเยอะไหมยุ่มเยอะไหมยุ่มเยอะไหม
ยุ่มเยอะนะครับผู้ไม่ห้อย คุยแล้วนะครับพี่น้องตัวเดียว
ว่ายุ่มสักแถวไหนจะไหม
ว่ายุ่มรักเถาน้อยนี่
<laughs> ยุ่มตามอเมริกาไหมอ่ะ
แม่ค่ะเอียดว่าอีด
เอาหลับก่อนหลับก่อน
อันนี้เริ่มเฉียงนะครับ ต้องใส่ตัวแทนเป็นอย่างเต้าวันนี่ครับ
<laughs> ยันเจียกปลา
เป็นอย่างเฉียกปลาเที่ยงว่าเจ้าของสวนว่า เริ่มเอาเฉียกมาจากบ้านนี่ครับ ตกลงกันใช้เป็นเฉียกปลาแทนนะครับ
นี่ตอนจำได้ มันสูง ลูกเยอะ
โลกมากเลยนะครับมากมากเจ้าของสวนเลยครับโลกตั้งเจ็ดเยอะนะครับ จำปาดาก็โลกดอกนี่ พี่ๆน้องๆเออ โลกดอกมันเจ้าของสวนเลยนี่ครับ รุดลาวเลยเดี๋ยวไปปีกแปะปีกแปะ
เป็นโลกเป็นมาถึงใต้โคนเลย สุดยอดจัดเจน
จัดเจน
เยี่ยม เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ยิ้มหวานหวานนิดอ่ะ